สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิด 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการดูดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคม 2566 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะมาเริ่มต้นที่ไพ่นำดวงของชาวราศีกันย์ด้วยไพ่ Romance Angel นะคะไพ่จะบอกเรื่องราวอะไร เกี่ยวข้องกับความรักนะคะสำหรับชาวกันย์ พลังงานไพ่นางฟ้า Romance Angel ค่ะคุณได้ไพ่ True Love True Love คือรักแท้นะ คุณจะเจอรักแท้นะคะแล้วก็ Romantic Feeling มีความรู้สึก เหมือนกับมี passion ที่มีต่อกันมีความรู้สึกมีความสุขการได้อยู่ใกล้กันการได้ แสดงความรักต่อกันนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยในเรื่องความรักอันจะเกิดขึ้นของชาวกันย์ค่ะเรามาต่อด้วยดวงคนโสดโทษทีค่ะเรามาต่อด้วยดวง คนมีคู่นะคะชาวราศีกันย์ ดวงคนมีคู่ค่ะพลังงานไพ่ จากไพ่ Oracle ค่ะดวงคนมีคู่ ความลุ่มหลงความรักความเสน่หานะคะไพ่จุดเทียนการเริ่มต้นกันอีกครั้ง การส่งข่าวข่าวนะคะส่งแมสเซจหรือแม้กระทั่ง การวิดีโอคอลก็ได้ถ้าแปลก็คือการสื่อสารนะคะไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆ judgment นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการปรับความเข้าใจการฟื้นขึ้นมาใหม่ในสิ่งที่ กุญแจถูกปิดก็คือการปิดกั้นอยู่ตอนนี้นะคะ คือจะเป็นความพยายาม ของใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นของตัวชาวกันเองหรือตัวคนรักก็ได้นะพยายามที่จะเปิด ใจให้ได้พยายามที่จะต้องกลับมาแสดงความ ชัดเจนให้ได้ให้เข้าใจกันให้ได้ในปัญหาที่ เหมือนกับไม่เปิดใจไม่คุยกันนะตอนนี้อะมาดูตัวเขาบ้างตัวคนของชาวราศีกันนะ คนของชาวกันเขารู้สึกอย่างไรอยู่ณตอนนี้นะคะ จริงๆเขาก็อยากชัดเจนนะเขาอยากประกาศให้ใครต่อใครรู้นะคะอยากให้มันแบบ เขาเรียกว่าเสียงดังๆไปเลยเนี่ย <laughs> ทำอะไรก็ตามที่มันเป็นงานใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ คือเขาจะเซอร์ไพรส์คุณแน่นอนดูไปแล้วนะคะเนี่ยจริงๆเขาจะกลับมาคืนดีมาง้องอนมาขอความรักแล้วไม่มาแบบเงียบๆอ่ะมาแบบ อาจารย์มองจะพูดยังไงอะไพ่สองใบเนี่ยมันคือการมาแบบ ที่คุณปฏิเสธไม่ได้อ่ะ มันเป็นสิ่งในเชิงบังคับไกลๆอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นการ เข้ามาขอแล้วคุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธไม่เจอเขาไม่พูดคุยกับเขาไม่ได้เลยอะนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยมาถึงหน้าบ้านแล้วคุณจะทำไงคุณจะไล่เขาไปเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะคนคนนี้เขาจะแบบ ในเชิงรุก ในเชิงที่จะต้อง ทำให้คุณเห็นเลยว่าเขาอะ เอาจริงนะเขาไม่ย่อท้อจากความเพิกเฉยจากการปิดกั้นเนี่ยคุณอาจจะบล็อกเขาไม่สนใจเขาก็มาเคาะประตูหน้าบ้านคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือการแสดงออก ในแง่ของ ความพยายามที่อยากให้คุณเห็นถึงความพยายามของเขาจริงๆอะไรประมาณนี้ แล้วชาวกันรู้สึกถึงความตั้งใจจริงความพยายามของเขาไหมคุณน่ะรู้ไหมนะคะไพ่ justice นะคะไพ่คุณก็ยังมองว่าจริงหรือเปล่า มาแสดงอะไรอีก จริงหรือเล่นคุณก็ยังคิดอยู่นะ เป็นการ อยาก ทดสอบทดลองดูก่อนว่าเขาจะ อดทนได้นานแค่ไหน หรือจะยอมแพ้หรือจะไม่ง้อคุณแล้วเหมือนคุณใจแข็งเหมือนคุณทดสอบเขาอยู่ นะคุณอยากดูว่าคนเนี้ยจะมีความอดทน ในการง้อคุณพอที่จะทำให้คุณเนี่ย ใจอ่อนน่ะหรือว่าจะยอม แพ้แล้วก็เดินจากไปจริงๆเนี่ยคุณทดสอบเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูอนาคตอันจะเกิดขึ้นว่า ตกลงแล้วความรักชาวกันกับคน รักเนี่ยเลิกกัน หรือว่าไปกันต่อที่ไม่เข้าใจกันอยู่ตอนนี้ตกลงเป็นยังไงไพ่บอกว่าไงเฉลิมฉลองล่ะคะ การเริ่มต้นการก่อร่างสร้างตัวกันอีกการแบบ คือมานับหนึ่งกันใหม่เลยอะนะคะมาเคลียร์แล้วมาเริ่มกันใหม่ในสิ่งที่มัน บาดแผลทางใจอะมันเยอะจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีความเพียรพยายามการพิสูจน์นะคะให้เห็นถึงความรักที่แท้จริงให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นอาจารย์มองการกลับมาก็ให้โอกาสแต่ยังไม่ให้ถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าให้อภัยเลย แต่นี่มันเหมือนการให้อภัยแบบมีเงื่อนไขอยู่ว่าจะต้องพิสูจน์ ให้เห็นเป็น เขาเรียกว่ารูปธรรมให้มากกว่านี้อะไรประมาณนั้นอาจารย์ขอเปิดเพิ่มนะแล้วจริงๆแล้วจะได้เปิดตัวกันจริงๆไหมหรือว่าจะยังเป็นการแค่ ให้อีกคนพิสูจน์ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะมันเป็นยังไง การ balance การปรับนะคะการขอโทษขอปรับความเข้าใจขอคืนดีเป็นไพ่เฉลิมฉลอง เป็นไพ่ยังมีความบาดแผลทางใจความเจ็บอยู่ลึกๆอาจารย์มองอย่างนี้นะ ก็ต้องพูดตามหน้าไพ่นะว่า ชาวกันยังไม่ให้อภัยอ่ะ คือจะต้องเหมือนกับ พิสูจน์ให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะจะต้องให้เห็นถึงความพยายามความตั้งใจจริง นะคะต้องดูแลต้องเปิดตัวอะไรจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นมันยังเป็นสิ่งที่คนคนนี้ยังทำไม่มากพอ คุณก็เลยยังไม่ได้ให้อภัยยังเป็นช่วงที่แบบ จะต้องไปหา เขาเรียกว่าหาโอกาสหา อะไรก็ตามที่จะทำให้ชาวกันใจอ่อน ไม่ได้แปลว่าปฏิเสธซะทีเดียวแต่ยังไม่ได้ให้ใจไปซะทันทียังอยู่ในช่วงของการพิสูจน์ ความพยายามนั่นแหละที่จะกลับมารักครั้งนี้ว่าทำได้หรือเปล่านะคะอาจารย์แปลได้ประมาณนี้ มาดูไพ่เสริมจริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะอยากบอกอะไรกับชาวกันคนคนนี้ที่คุณเองก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่เนี่ย เขาอยากบอกอะไร คอนแทคเขาก็อยากติดต่ออยากให้คุณเข้าใจเขาอ่ะ นะคะอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยากมีความสุขนะไม่อยากให้คุณต้องแบบลังเลใจอ่ะเนี่ยการลังเลไปซ้ายไปขวาแต่เขาอยากมีความสุขกับคุณจริงๆอย่าลังเลเลยเขามาจริงอะไรประมาณนี้ไม่มีการหลอกอะไรทั้งสิ้นแล้ว ความจริงทั้งหมดเลยนะนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะแล้วอะไรอีกจากไพ่Key of the Love นะคะ ไพ่บอกว่าไงเยียวยาหัวใจนี่ไงเขาก็อยากมาดูแลคุณน่ะไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเลยนะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกแล้วไม่มีเรื่องของผลประโยชน์แต่เป็นเรื่องใจล้วนๆนะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกค่ะโอเคต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวกันค่ะ6 เหรียญ3 ดาบ 6 ไม้ Devil The Fool สำหรับคนโสดนะอาจารย์มองว่า ทุกคนแหละก็จะมีเรื่องราว ความหลังเนาะอดีตนะก็ที่จบลงไปแล้วคุณเป็นอิสระกันแล้วล่ะ สิ่งนั้นนะคะคุณไม่ให้โอกาสอีกแล้วจบแล้วจริงๆเพราะใบสุดท้ายเป็น The Fool ต่อให้เขาจะง้อขอคืนดีชาวกันก็หันหลังแล้วค่ะไม่ต้องการแล้วนะคะ เป็นภาพเล่าอดีตมาเฉยๆว่า เขาทำให้คุณ รู้ว่าการถูกหลอกมันเป็นยังไงนั่นแหละ จริงๆแล้วปักนี้คุณจะมีใครเข้ามาไหมอัศวินไหมอาจจะมีชาวธาตุไฟหรือชาว พิจิกเข้ามาก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งชาวตุลมีคนเข้ามาแหละอาจารย์มองหลาย หลายคนนะจะ 2-3 คนนะคะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมเข้ามาได้ทั้งนั้นนะคะ แต่นั่นแหละคุณก็ใช่ว่าจะเปิดใจง่ายๆสิคุณยังเป็นความรู้สึกแบบเข้ามาก็ยังไม่ได้โดนใจคุณเลยเนาะ ขอต่อหน่อยค่ะทำไมคุณยังปิดกั้นคุณยัง มองว่ากลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย กลัวว่าตัวเองจะเจ็บปวดอีกอะไรประมาณนั้นนะคะ ไพ่6ถ้วย ไพ่5ดาบ ไพ่ราชาถ้วยคุณจะให้ใจใครไหมเนี่ยพระสังฆราชโอเค อาจารย์มองอย่างนี้นะคนที่คุณจะให้ใจปักนี้นะชาวกันจะเป็น คนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะ ตอนนั้นไม่ได้เป็นแฟนเป็นแค่เพื่อนแต่พอมาเจอกันต่างคนต่างผิดหวังมาเจอกันนะเนี่ยแล้วเกิดความเข้าใจถ้อยทีถ้อยอาศัยมีน้ำใจต่อกันแล้วเกิดความรักแบบ เปิดตัว นะแต่จะต้องเป็นคนเก่าคนที่เคยไม่ใช่คนเก่าที่อกหักแล้วคุณตัดไปนะเป็นคนเก่าอีกคนที่อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนหนังสือก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะประมาณนั้นนะที่จะเข้ามาหรืออาจจะมองอีกความหมายหนึ่งว่าเป็นพ่อไม้ลูกติดแม่ไม้ลูกติดก็ได้ด้วยนะคะจะไม่แปลว่าคนเก่าเสมอไปแต่รู้แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คนโสดเปิดใจและ พัฒนาเป็นความรักได้อย่าง แท้จริง นี่คือไพ่บอกประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะขอให้ชาวกันทั้งคนโสดคนมีคู่และท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ